ซูอวีหลาน เป็นหญิงสาวที่เข้าทำงานในบริษัทซิงเทียนกรุ๊ปได้เพียงปีเดียวแต่ฝีมือด้านบัญชีแม่นยำและละเอียดจนกลายเป็นที่จับตามอง เธอทำงานด้วยความตั้งใจและความถูกต้อง หัวหน้าแผนกบัญชีอวีจิงเหวินรู้สึกไม่พอใจเพราะแต่เดิม เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจ จากเบื้องบนแต่เมื่ออวีหลานเข้ามาก็เริ่มถูกลดบทบาท วันหนึ่งจู่ๆบัญชี บริษัทพบว่ามีเงินหายไปจำนวนมากพยานหลักฐานชี้ ไปที่อวีหลานเพราะเอกสาร และเซ็นชื่อที่ถูกปลอมแปลงทำให้เธอถูกจับตามองทันที ลินอี้เฉิน ประธานใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยม และเย็นชาดั่งน้ำแข็งสั่งเรียกเธอเข้าพบโดยตรงท่ามกลางความตึงเครียดของทั้งบริษัท ฉันไม่ชอบคนโกหก โดยเฉพาะคนที่หักหลังฉัน น้ำเสียงเย็นเยียบของเขาทำให้ทั้งห้องเย็น เยือกอวีหลานพยายามอธิบายความบริสุทธิ์ แต่ไม่มีใครเชื่อเธอเลย ลินอี้เฉินโกรธจัด ไม่ยอมให้ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเขาไม่ไว้ใจระบบกฎหมาย ต้องการลงโทษเอง เขาพาวีหลานขึ้นรถส่วนตัวใช้คนของเขาควบคุมไม่ให้เธอติดต่อใคร เขาขับรถมุ่งหน้าไปที่ วิลล่าริมทะเลส่วนตัว ของเขาเองที่เมือง ชายฝั่งเงียบสงบ บ้านพักตัดขาดจากโลกภายนอกเธอถูกกักขังไว้ในห้องที่หรูหราแต่เย็นชาและว่างเปล่า อี้เฉินคาดคั้นความจริงทุกคืน เขาคิดว่าเธอทรยศและขายข้อมูลให้คู่แข่ง คำพูดของเขาทิ่มแทงใจเธออย่างรุนแรง เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้ใครมาทำลาย สิ่งที่ฉันสร้างขึ้นเหรอ เธอเลือกคนผิดแล้ว ซูอวีหลานในคืนที่พายุถาโถมคลื่นซัดชายฝั่งอย่างบ้าคลั่งอี้เฉินอารมณ์เสียหนัก เขาไม่สามารถควบคุมความโกรธและความเจ็บแค้น เขาเข้าไปหาเธอในห้องขังส่วนตัวเธอกลัวจนตัวสั่น แต่ยังยืนหยัดเถียงเขา ฉันไม่ได้ทำ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉันก็จะไม่ยอมรับ ในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ อี้เฉินไม่ฟังคำปฏิเสธดวงตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธและบาดแผลในอดีต ในค่ำคืนนั้นเขาบังคับเธออย่างไร้เมตตา ถ่ายทอดทางอารมณ์มากกว่าเน้นภาพกระทำโดยตรง ความสัมพันธ์เปลี่ยนจากเกลียดชังเป็นความแหลกสลาย หลังจากนั้นเขาทิ้งเธอไว้ในห้องอย่างคนหมดอารมณ์ส่วนเธอเจ็บปวดทั้งร่างกาย และจิตใจความเกลียดชังเริ่มก่อตัวในหัวใจเธอ วันรุ่งขึ้นอวีหลานเงียบขรึมไม่พูดอะไรอีกเธอรอจังหวะที่คนของเขาประมาทและหลบหนีไปได้ อี้เฉินรู้ข่าวการหลบหนี ช่วงแรกเขาโกรธจนแทบบ้า แต่พอเวลาผ่านไปเขากลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาสั่งให้คนของเขาสืบเรื่องการยักยอกอย่างละเอียด และพบว่าเบื้องหลังทั้งหมดคืออวีจิงเหวินร่วมมือกับคนในฝ่ายไอทีจัดฉาก เมื่อรู้ความจริงอี้เฉินรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดกลางใจเขาเพิ่งเข้าใจว่า เขาทำลายผู้หญิงบริสุทธิ์ไปทั้งคน ซูอวีหลาน เธออยู่ที่ไหน เขาเริ่มต้นการตามหาเธอด้วยตัวเองหลายเดือนผ่านไปอี้เฉินพบว่าเธอเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเหออวีและทำงานเป็นครูสอนเด็กๆวาดรูปที่หมู่บ้านชายฝั่งเล็กๆ เขาเดินทางไปเงียบๆไม่ให้คนของเขาตามมาเห็นเธอยิ้มอ่อนโยนกับเด็กๆ แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ฉันจะไม่หนีอีกถ้าคุณอยากทำอะไรก็เชิญ เธอบอกเขาโดยไม่แสดงความกลัวอีก อี้เฉินพูดเพียงว่าฉันผิดเอง ขอแค่เธอฟังฉันสักครั้ง เธอไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเดินหนีเขา และขอให้เขาออกไปจากที่นี่ วันหนึ่งขณะที่อี้เฉินยังคงแอบเฝ้าอยู่ไม่ห่าง เขาเห็นเธอจับท้องที่เริ่มนูนขึ้น เขารีบเผชิญหน้าเธออีกครั้งลูกใคร คำถามนั้นทำให้เธอน้ำตาไหล ลูกคุณ คำตอบสั้นๆแต่เหมือนฟ้าหล่มใส่อี้เฉินเขาอึ้ง และรู้ว่าความผิดที่เขาก่อไว้นั้นหนักหนากว่าที่คิด เขาขอรับผิดชอบทันที ขอแต่งงานแต่เธอปฏิเสธ เพราะหัวใจเธอยังไม่สามารถให้อภัยได้อี้เฉินเริ่มใช้ทุกวันในฐานะพ่อที่ดีดูแลเธอในเงาแม้เธอ จะไม่ยอมรับการมีอยู่ของเขาก็ตาม เดือนที่ 8 ของการตั้งครรภ์อวีหลานมีอาการครรภ์เป็นพิษและตกเลือดกระทันหัน อี้เฉินพาเธอส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเองขับรถด้วยมือสั่น แต่ใจแข็งแกร่งที่สุดในชีวิต เขาเฝ้าเธอข้างเตียงแม้เธอจะไม่รับรู้หัวใจของเขาร้าวราน เธอจะเกลียดฉันต่อไปก็ได้ ขอแค่เธอปลอดภัย เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและเห็นเขาเฝ้าอยู่ตรงนั้นเธอเริ่มสับสน กับหัวใจตัวเอง อี้เฉินไม่พูดคำว่าขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แสดงให้เห็นว่า เขาเปลี่ยนแปลงจริงๆ อวิหลานคลอดลูกชายปลอดภัยเด็กคนนี้ มีดวงตาเหมือนอี้เฉินมาก วันหนึ่งเขาพาเธอไปที่ชายหาดเดิมในคืนที่เคยเลวร้าย แต่ครั้งนี้เขาจัดพิธีแต่งงานเรียบง่ายท่ามกลางเสียงคลื่นและแสงตะวัน ขอโอกาสให้ฉัน ได้เริ่มต้นใหม่ในฐานะสามีและพ่อของลูกเธอ เธอมองหน้าเขานิ่งนาน ก่อนจะยื่นมือให้เขา ทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตใหม่บทเรียนจากอดีตทำให้เขารักและปกป้องเธอมากกว่าชีวิตตัวเอง